เป็นไงครับบอล แพ้หงายท้องปางงางเลยเหรอครับ ปฏิโท อะ นัก ผู้บรรยายช่อง 7บอกหงายท้องปางงางเลยทีเดียว ให้ตายเถอะ เป็นไงครับ ใครบอกบอลไม่โม้ คนโม้ ก็คือคนที่พูดแล้วทำไม่ได้นั่นก็เรียกขี้โม้ บอลพูดไปแล้วว่าบอลแก้มาดี บอลซ้อมมาดี นั่นนู่นนี่ แพ้น็อกยกสองถอยห้ายก ยกแรกดูเชิงเป็นปกติ ยกสองน็อก น็อกเลย คนที่บอกว่าสู้ซี่สูสีจังหวะแพ้จังหวะพลาดนิดเดียว แมตช์ที่แล้วไปดู สู้ขี้กว่านี้อีก สูสีกว่านี้อีกมันกว่านี้อีกแมตช์ที่แล้วอะบอลเกือบชนะฉายเลยด้วยแมตช์ที่แล้วอ่ะ แฟนเก็บนะกองเชียร์บอลไม่ต้องมาแก้ต่าง ไม่ต้อง ผมมาไล่เถียงอยู่หลายคนเหลือเกิน แพ้คือแพ้ แล้วแพ้ขาดด้วยสำหรับผมอ่ะถ้าแพ้น็อกเนี่ยไม่มีอะไรมาสูสี ไม่คู่ขี้ไม่สูสีเลยครับ แพ้น็อกอ่ะ ไปอ่านภาษาไทยมาใหม่ไปนึกมาใหม่ แพ้น็อกก็คือแพ้ขาดครับผมไม่ได้เข้าใกล้เลยแพ้น็อกเนี่ย นะยอมรับกันบ้าง เอาให้มันหน่อย กองเชียร์มันต้องมัน เราไม่ได้ไปด่าพ่อล่อแม่เขาฮะเขาโม้ก็เหมือนเชียร์ฟุตบอลน่ะ พี่หนุ่มกรรชัยยังโดนเลย พี่หนุ่มกรรชัยยังโดนเลย เด็กแมนยูยังโดนเลยแพ้ 3-1 2-0 1-0อะไรคาบ้านเลยยังโดนเลย มวยก็เหมือนกัน มันไปเลยเนี่ยเป็นไง ผมก็กองเสริมในเวลาบอลแพ้เนี่ยผมก็เฉพาะผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับคนอื่น บางทีฟังแล้วขัดหูฟังแล้วขึ้น ไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากมีดราม่าวันหลังบอลทำงี้เลยอ๋อสนุกมากครับ ผมไม่รู้นะครับ ผมว่าแมตช์หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้เลย แต่ผมซ้อมเต็มที่ครับผมสนุกแน่นอนมันแน่นอน แค่นั้นเอง ถ้าบอลไม่อยากให้ใครด่าถ้า FC ที่เขาข้างๆบอลอะไปบอกบอลด้วยให้พูดอย่างนี้นะ อย่างนี้ดิจบมาไม่มีคนด่าเห็นโจเปล่า โจเป็นตัวอย่างที่ดี ผมมันอิน มันคนเชียร์บอลน่ะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูแล้วมันอิน มันอิน แต่ผมไม่ได้เกินเลย ไม่ได้ด่าพ่อแล้วแม่ไม่ได้ฆ่าใครตาย นะอินแล้วจบ แล้วก็ต้องไม่ต้องมาเถียงข้างๆครู แพ้ขาดลอยก็คือขาดลอยไม่ต้องมาใครพลาดแค่นั้นแหละพลาดก็คือน็อกน็อกนี่คือขาดลอยนะสำหรับผมอะ ถ้าเถียงจริงต้องไม่น็อกต้องแพ้คะแนน นะ ฝากไปด้วยนะทั้งกองเชียร์ทั้งบอลด้วย แต่นี่มันคือกีฬาเอามันเชียร์ให้มัน เจอกับผมอีกแน่นอนกองเชียร์กองแช่ง ระดับโลก ใช้คำว่าระดับโลก มันไปเลย เดี๋ยวต้องเจอผมอีกแน่นอน นะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมเข้ามาดูก็ยังดีนะ เชียร์กีฬาเชียร์ให้มันเต็มอรรถรสแต่อย่าเกินเลยกันพอ แพ้คือแพ้นะจ๊ะ